สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเตยทอง
เตยตองขิง
ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแป้งโดกัน
ไปดูกันเลย ไปเลย เราจะทำเป็นเป็ดแบบนี้นะคะทุกคน
จะปั้นอะไรเอ่ย
มันทำเป็ด เป็ดลูกค่ะ
กินเหมือนกล้วยอ่ะ
กินกล้วยหอม เอาปุ๊บพร้อมกันทำไม ปังปังปัง
เราไม่ต้องนี่คือปลาแซลมอนนะคะปลาแซลมอน แซลมอนจิ๋ว
ไอ้คุณแม่นี่คุณลูก
นี่ชื่อคุณอะไร คุณ อะไร
ไม่ได้ทำโคชี
อ๋อเหรอ
ทำสโนว์แมน
นี่จานของเรา
ไม่ใช่ ทำเป็ด ทำเป็ด
จานสีอะไร
หนูทำเป็ด
จานสีขาวโพลนเลยรอพักให้มันแข็งก่อน
หนูทำเป็ด
เราจะทำชูชิทำของเล่นกันนะคะ แม่ทั้งหมดมี10กระปุกนะคะ มีสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสี ม่วงสีฟ้าแล้วก็สีชมพูสีเขียวเข้มและขาวและน้ำตาลนะคะ เราไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในนะคะมันก็จะมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมให้พวกเราอะค่ะแล้วเราก็บีบแล้วก็ปั้นอะไรก็เลยก็ได้ค่ะ
วงกลม แต่หนูขอคิดก่อนว่าหนูทำอะไร
จะปั้นอะไร
เรียงไว้
นี่ข้าวเกรียบเหรอ
แป๊บเอาเรียงไว้แบบนี้เลย ง่ายจริง ไอ้ อะ ทำสีขาวป่ะ โอ๊ย ได้แล้ว จะทำเป็นเล็กๆแบบนี้คะ ทำไม หนูว่าทำเป็นตัวคนนะคะ
นี่ค่ะสตรอเบอรี่ดูเหมือนคล้ายๆแอปเปิลมากเลย
ขอดูหน่อย สีน้ำตาล
ทำอะไรดีอ่ะ
ไข่ดาว
ส้มตำ
ไข่ดาว
ลงไป ไข่ดาวแล้วก่อน
หนูทำเป็นคน
ไข่ดาวโหไข่ดาวลาวา
ทุกคนค่ะหนูทำเรื่อง
ใช่ใช่ฉันชอบไข่ดาว
หัวแล้วก็ตาแล้วก็ปากนะคะทุกคนปากแดงอีกด้วยนะคะทุกคน
เราทำซูชิเหมือนกันเลยเนาะ ทำขนมปัง ให้เธอซูชิเหมือนกันเลย
ตกใจ ตกใจใจใจ
แต่มีข้อแม้นิดจัง
ตกใจในใจค่ะทุกคน
เป็นญาติกันแต่เธอห้ามทำส้มตำเหมือนเขานะเพราะจะได้เมนูแบบ
ก็ต้องทำไปเลย
หลายๆเมนู ขนมปัง
น้องบัง
ขนมปังทาเนยไหมล่ะตอง
ไม่ขนมปังแบบเบเกอรี่เบเกอรี่แบบยาวๆอ่ะ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเขาก็ทำแบบขนมปังแบบแข็งๆด้วยนะ
ทำปลาอะไรดีทำต้มยำดีกว่าไหมไม่เอาดีกว่าเขาทำส้มตำดีกว่า
ขนมปังขนมปังขนมปัง
ปี้
ปัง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 เบี้ยวปังปังปังเบี้ยว
เลย
บ้านในสโกอยู่
ไหนป้าในสกูอาโชว์ให้เอามือของหนู
เอาองุ่นแล้วกันนะ โอ้สีเหมือนองุ่นมากเลย
น่ากินเนาะ
น่ากินแต่ว่าจริงๆกินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่กินไม่ได้
โน้โน
น่ากินนะไม่งั้นตา
ตายขึ้นมาแต่ไม่มีใครมาช่วยเลยใช่ไหม
ย
A few minutes later.
ทุกคนค่ะหนูบ้านเนสโกะอยู่ค่ะรู้จักเนสโกะไหมคะ
เนซึโกะการ์ตูนญี่ปุ่นจากดาบพิฆาตอสูรทุกคนต้องรู้จักนี่แหละ
ใช่ถ้าไม่รู้จักโตนะคะ
รู้จักไหมโดนค่ะก็คือถ้ารู้จักก็ไปดูด้วยนะคะสนุกมากเลย
ใช่ค่ะมีแอสรูนอยู่แล้วค่ะ
อะไรเนี่ย
เนสโกะต้องมีกระป๋องบอดค่ะทุกคน
A few minutes later.
เสร็จแล้ว
ของตองนะคะของหนูจะมีไข่ดาวแล้วก็จานนะคะแล้วก็ซูชินะไข่กุ้งและแซลมอนและจานนะคะแล้วก็ขนมปัง คะน้าทุเรียน องุ่น กล้วย ส้ม แอปเปิ้ล ไข่นะคะต่อไปตาขิงนะคะ
ของหนูก็แม่เนสโกะค่ะ ถ้ากูบอกไม่ไผ่อยู่ หนูทำจริงไหม
ของหนูนะคะ มีขนมปังพับได้ค่ะ
มีบุตรออกมาก็คือ
แล้วก็มีส้มตำค่ะ
มีแยมด้วยค่ะ
กะหล่ำปีค่ะ แล้วก็
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ชูชีหน้าแซลมอนนะคะ แล้วก็จานสีฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
อุ้ยปั้นไม่ได้ปั้น
คลิปนี้มีแต่ความฮา